วันนี้จะเป็นการสาธิตการใช้งานเครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดโมเดล TFI 520 ยี่ห้อ ebro ครับ สำหรับนะครับการใช้งานเครื่อง TFI 250 ในการวัดค่าอุณหภูมินะครับ ก็แค่หยิบเครื่องขึ้นมาครับ แล้วก็เล็งมาที่จุดที่จะวัดนะครับ แล้วก็กดยิงนะครับ แล้วก็อ่านค่าอุณหภูมิจากหน้าจอนะครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับ TFI 250 จริงๆเนี่ยมีเลเซอร์นะครับ แต่ว่าเลเซอร์ต้องทำการเปิดปิดเองนะครับ ด้วยการกดที่ปุ่มยิงก่อนนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มเปลี่ยน Unit Temp ครับ เครื่องจะเปิดเลเซอร์ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นการชี้เป้าในการวัดนะครับ สังเกตที่หน้าจอครับจะเป็นจุดสามเหลี่ยมขึ้นมาหมายถึงทำการเปิดเลเซอร์นะครับ และปุ่มกดของตัวเครื่อง TFI 520 ครับก็จะมีปุ่มกดนะครับ เพื่อเปลี่ยน Unit Temp นะครับจะมีเซลเซียส แล้วก็ฟาเรนไฮต์นะครับ สำหรับนะครับปุ่มกดล็อกจะเป็นการเปลี่ยนโหมดการวัดนะครับ ตอนนี้ใช้เป็นโฮอยู่นะครับโฮจากการกดยิงนะครับ แล้วก็โฮค่า เมื่อเปลี่ยนเป็นล็อกนะครับ จะเป็นการวัดแบบต่อเนื่องนะครับ ก็จะวัดค่าไปเรื่อยๆเลยครับ ถ้าต้องการกลับไปใช้นะครับ การวัดค่าแบบโฮหรือว่ายิงแล้ววัดค่าครับแค่กดที่ปุ่มล็อกอีกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับปุ่มกดโหมดจะเป็นการตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ เมื่อกด1ครั้งจะเป็นการตั้งค่า emissivity นะครับก็แค่กดที่ปุ่มขึ้นลงตรงนี้ครับ ซ้ายขวาเนี่ยเพื่อเป็นการตั้งค่า emissivity นะครับ กดที่ปุ่มโหมดอีกครั้งหนึ่งครับ จะเป็นการแสดงค่าการวัดสูงสุดนะครับ หรือว่าเป็นไอคอน max นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งครับที่ปุ่มโหมด จะเป็นการนะครับแสดงค่าการวัดต่ำสุดนะครับ หรือว่า min นะครับ กดที่ปุ่มโหมดอีกครั้งครับ เครื่องนะครับจะแสดงค่า diff ระหว่างนะครับ ค่าการวัดสูงสุดแล้วก็ต่ำสุดนะครับ กดอีกครั้งที่ปุ่มโหมดครับ จะเป็นการแสดงค่าการวัดเฉลี่ยนะครับ ของการวัดสูงสุดแล้วก็ต่ำสุดนะครับ กดอีกครั้งที่ปุ่มโหมดครับ จะเป็นการนะครับตั้งค่า High Alarm ก่อนนะครับ HAL นะครับ ก็กดปุ่มขึ้นลงครับเป็นการตั้งค่า High Alarm นะครับ กดที่ปุ่มโหมดอีกครั้งครับ จะเป็นการตั้งค่า Low Alarm นะครับ ก็กดซ้ายขวาครับเพื่อตั้งค่านะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มโหมดอีกครั้งครับเพื่อกลับสู่หน้าจอการวัดนะครับ และก็ขอจบการสาธิตการใช้งานนะครับ เครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ